จากวิวัฒนาการของการเดินทางในยุคแรกๆของมนุษย์ที่เริ่มต้นด้วยการเดินเท้าและเปลี่ยนมาใช้สัตว์เช่นช้างม้าเป็นพาหนะบนเส้นทางบก ตามมาด้วยการใช้เรือและแพล่องไปตามสายน้ำ จนพัฒนาเป็นรูปแบบของการก่อสร้างถนนที่มีความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยมากขึ้นเช่นปัจจุบัน โดยการก่อสร้างถนนในยุคแรกๆนั้นมิได้เป็นหน้าที่ของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งหรือผู้ใดเป็นผู้ดำเนินการก่อสร้าง และไม่มีการสำรวจหรือกำหนดนโยบายไว้ล่วงหน้า หากเกิดจากพระมหากษัตริย์ทรงประสบพบเห็นสภาพการคมนาคมที่ยากลำบากด้วยพระองค์เองเมื่อครั้งเสด็จประพาสยังหัวเมืองต่างๆและโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสั่งการให้มีการก่อสร้างถนนเพื่อเป็นเส้นทางในการติดต่อด้านการเมืองการปกครองและการค้าขายทั่วราชอาณาจักร และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพัฒนาการด้านงานทางของไทยก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างชัดเจนมากขึ้น แต่เมื่อบ้านเมืองมีการขยายตัวผู้คนมากขึ้น ยวดยานพาหนะเพิ่มขึ้น ถนนที่มีอยู่เดิมเริ่มคับแคบไม่เพียงพอในการสัญจร จึงได้มีการจัดตั้งหน่วยงานขึ้นมารับผิดชอบงานทางโดยการโอนงานสร้างถนนหรืองานทางในความรับผิดชอบของกรมคลองสังกัดกระทรวงเกษตราธิการมาสังกัดกระทรวงโยธาธิการ แล้วให้เปลี่ยนชื่อเป็นกรมทางเมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2455 ตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยมีหน้าที่ดูแลและสร้างทางทั้งทางบกและทางน้ำ และเปลี่ยนชื่อกระทรวงโยธาธิการเป็นกระทรวงคมนาคม ต่อมาพุทธศักราช 2458 ได้โอนแผนกทางน้ำของกรมทางไปสังกัดกรมทดน้ำ กรมทางจึงรับผิดชอบดูแลงานด้านทางบกอย่างเดียว จากนั้นผ่านการปรับเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสังกัดอีกหลายครั้ง จนมาเป็นกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมในปัจจุบันตามพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมเมื่อวันที่ 29 กันยายน พุทธศักราช 45 กรมทางหลวงมีอำนาจหน้าที่ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางด้านทางหลวงให้มีโครงข่ายสมบูรณ์ครอบคลุมทั่วประเทศและเชื่อมโยงกับต่างประเทศตลอดจนก่อสร้างบูรณะและบำรุงรักษาเส้นทางทั่วประเทศเชื่อมสายใยคนไทยในทุกภูมิภาคเข้าด้วยกันนำความเจริญและพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนให้มีความสุขผ่านเส้นทางที่ทอดยาวออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด จากยุคบุกเบิกของการสร้างทางที่เจ้าหน้าที่จับจอบจับเสียมก่อสร้างเป็นทางลูกรังสู่การปรับปรุงขยายเพิ่มช่องจราจร จาก2ช่องจราจรเป็น4ช่องจราจร และ10ช่องจราจรในทางหลักที่มีปริมาณการจราจรและการเจริญเติบโตของเมืองด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ในทุกภูมิภาคของประเทศต่อด้วยการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองเพื่อสนับสนุนการพัฒนาโครงข่ายเส้นทางคมนาคมขนส่งอย่างบูรณาการทั้งทางรถไฟทางน้ำและทางอากาศให้มีระบบการขนส่งที่มีประสิทธิภาพส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวของประเทศ นอกจากนี้กรมทางหลวงยังมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมและให้ความร่วมมือก่อสร้างเส้นทางระหว่างประเทศเพื่อให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาในอนุภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จากภารกิจของกรมทางหลวงในการสร้างทางที่ผ่านมาทำให้ช่วงหนึ่งของการปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายภารกิจจากรัฐบาลให้ก่อสร้างทางเพื่อความมั่นคงในพื้นที่ผู้ก่อการร้ายคุกคามโดยมีบทบาทเคียงบ่าเคียงไหล่กับฝ่ายทหารในการป้องกันอธิปไตยและรักษาความมั่นคงของชาติอย่างเสียสละและกล้าหาญเปรียบเสมือนทัพหน้าของการต่อสู้เพื่อพัฒนาประเทศและสร้างความอบอุ่นใจให้กับประชาชน การดำเนินการในครั้งนั้นกรมทางหลวงได้สูญเสียข้าราชการและเจ้าหน้าที่หลายสิบท่าน ซึ่งในเวลาต่อมาเพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีดังกล่าว กรมทางหลวงจึงได้สร้างอนุสาวรีย์ผู้กล้าหาญกรมทางหลวงณบริเวณหน้ากรมทางหลวงถนนศรีอยุธยา ตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมาไม่เพียงแต่กรมทางหลวงจะพัฒนาทางหลวงเพื่อความรวดเร็วสะดวกในการเดินทางเท่านั้น กรมทางหลวงยังให้ความสำคัญกับการอยู่ดีมีสุขและความพึงพอใจสูงสุดของประชาชนผู้ใช้ทางควบคู่ไปด้วย เช่นการจัดเตรียมพื้นที่อำนวยความสะดวกในการเดินทางคือศูนย์บริการทางหลวงในทุกภูมิภาคของประเทศ การเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็นในโครงการก่อสร้างต่างๆ การปรับปรุงภูมิทัศน์ในทุกสายทางด้วยการปลูกต้นไม้เพื่อความร่มรื่นสวยงาม และการดูแลปรับปรุงเส้นทางให้มีความพร้อมทั้งสัญญาณไฟจราจร ป้ายบอกทาง และถนนที่ปราศจากหลุมบ่อ ด้วยความมุ่งมั่นในการพัฒนางานก่อสร้างและบำรุงรักษาทางหลวง ประกอบกับให้ความสำคัญในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติ เช่นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยสึนามิ เมื่อปีพุทธศักราช 2546 และการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมทุกปี โดยเฉพาะในมหาอุทกภัย ปี 2554 ซึ่งกรมทางหลวงเป็นฟันเฟืองสำคัญในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างมีประสิทธิภาพ ตลอดจนการให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ทำให้กรมทางหลวงในวันนี้ คือผู้นำด้านการพัฒนางานทางของประเทศที่มีประสิทธิภาพ ทั้งด้านปริมาณ มาตรฐาน ความสะดวก และคุณภาพด้านการให้บริการ จากก้าวแรกของกรมทางหลวงที่บุกเบิกเส้นทาง นำความเจริญ และความรักความผูกพันของประชาชนไปยังภูมิภาคต่างๆ ท่ามกลางอุปสรรคและความท้าทายจากสภาพเศรษฐกิจ สังคม การเมือง และความผันผวนของสถานการณ์โลกที่ผ่านมา เปรียบเสมือนบททดสอบความแข็งแกร่งของกรมทางหลวงในทุกๆด้านอย่างเข้มข้น ทำให้กรมทางหลวงในวันนี้ที่มีอายุ1 ศตวรรษ คือหน่วยงานหลักด้านงานทาง ที่มีบทบาทความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศ ให้มีความเจริญก้าวหน้า มั่นคง สร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับประชาชนตลอดไป และไม่ว่าจะเป็นอดีต ปัจจุบัน หรืออนาคตอีกกี่สิบปี กรมทางหลวงก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติภารกิจด้านงานทางเพื่อประเทศชาติและประชาชน เพราะเป็นภารกิจที่ทำเพื่อประโยชน์อันยั่งยืนของแผ่นดินอย่างแท้จริง ดังที่กรมทางหลวงยึดมั่นในพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีต่อชาวกรมทางหลวงว่า งานที่ทำเพื่อประโยชน์อันยั่งยืนของแผ่นดินอย่างแท้จริง แม้จะไม่มีผู้ใดรู้เห็นหรือยกย่องสรรเสริญก็ตาม แต่ผลของงานที่ปรากฏเป็นความเจริญมั่นคงของประเทศชาตินั้น เป็นสิ่งที่ผู้กระทำจะชื่นชมยินดีได้ทุกเมื่อ เจ้าหน้าที่กรมทางหลวงทุกฝ่ายทุกคน จึงควรจะได้ทราบตระหนักในประโยชน์ของงานที่ทำ และภาคภูมิใจได้เต็มที่ในผลงานที่ได้ทำมาทั้งในอดีตและปัจจุบัน รวมทั้งที่จะทำต่อไปในอนาคต
กรมทางหลวง100 ปี100 ปีแห ห่งความภูมิใจ ทางหลวงทั่วไทย ปลอดภัยทุกเส้นทาง